สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะ ประจำวันที่ สามสิบ มีนาคมปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด สาม กับ เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ด แปด แปด เด้อ แปด เจ็ด สาม ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด สาม สาม แปด ศูนย์ เนาะ หรือจะ ห้า เจ็ด ศูนย์ ก็ได้นะ ต่อไปจีนบ่าย แปดกับหนึ่ง สามกับหก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก เจ็ด หก แปด แปด สาม หก แปด หนึ่ง หก แปด หก ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง จับคู่กับแปด หนึ่งกับสาม หก แปด สามกับหนึ่ง หก แปด หกกับหนึ่ง สาม เนาะ เช้าก็บ่ายแปดกับสามมาเหมือนกันเด้อ จับคู่ลุ้นเอานะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอานะคะ หลุดแปดเช้าแปดบ่ายนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ <coughs>